ทราบไหมครับ
ไม่ทราบไม่ทราบแน่นอน
ไม่เป็นไรวันจันทร์ถึงอาทิตย์วัน
น่าจะเป็นคืนวันเสาร์ย่างเข้าวันอาทิตย์
อ๋อวันเสาร์ย่างเข้าวันอาทิตย์ได้ครับคุณธีรพงษ์ตั้งสมาธิดีๆนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณธีรพงษ์ช่วยผมเลือกไพ่ หนึ่งใบนะครับ
ครับอ่าใบที่ยี่สิบสี่
จากขวาใบที่ยี่สิบสี่นะครับ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันนี้คุณธีรพงษ์อยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ผมถามได้สองเรื่องใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
เรื่องแรกเรื่องโชคลาภครับ
โชคลาภนะ คุณธีรพงษ์เหมือนกับจะรู้ว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เดือนที่ผ่านมามันจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากเดือนที่ผ่านมา กันยายนหมดไปตุลาคมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นมา และในช่วงเดือนตุลาคมนี้แหละนะครับเป็นช่วงจุดเปลี่ยนของดวงคุณต้องบอกว่าไพ่ Temperance คือดวงคุณจะปรับทิศทางดีขึ้น ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาเป็นต้นไปนะ คุณจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้ถ้ารออะไรอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยนั้น นะครับ Temperance ถ้าถามถึงโชคนะครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคนั้นๆนะครับเนื่องจากว่าจุดเปลี่ยนของดวงคุณตอนนี้กำลังเริ่มแล้วในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะชัดเจนก็คงจะประมาณช่วงนะครับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปดวงจะค่อยๆเริ่มกระเถิบดีขึ้นอุปสรรคจะค่อยๆน้อยลงน้อยลง และจะมีสิ่งที่น่ายินดีอย่างที่ดร.ไมค์เคยบอกว่าคุณธีรพงศ์ตั้งแต่เดือนนะครับปลายปีเนี่ยจะมีเรื่องน่ายินดีเป็นการต้อนรับปีใหม่เลยทีเดียว
ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอยากรู้เรื่องอะไรเอ่ย
อ่า หนี้สินที่คนเขาหยิบยืมผมไปเนี่ยจะได้คืนไหมครับ
จะมีโอกาสได้คืนไหมนะฮะเดี๋ยวจับอีกใบหนึ่งนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณธีรพงษ์ลองเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะครับ
ใบที่ ยี่สิบสี่จากซ้ายมือครับ
ซ้ายมือใบที่ยี่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หนี้สินที่มีคนยืมหยิบยืมคุณธีรพงษ์ไปจะได้คืนหรือไม่ คุณธีรพงษ์นี่พี่มีแต่ให้จริงๆเวลาให้ก็ให้ไปด้วยความรู้สึกที่เห็นใจอยากช่วยเหลือ นะครับคุณเป็นคนให้เขายืมเงินหรือยืมอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่มีคุณธรรมนะ บางคนคุณไม่คิดดอกเขาเลยอ่ะ
ไม่เคยคิดนะครับ
เออพอออกไพ่ออกไพ่เฮอร์มิสก็คือไพ่ฤาษีไพ่ฤาษีคือใจอยากจะช่วยอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> แล้ว ต้องบอกอย่างนี้นะ รายนี้มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนค่อนข้างจะสูง
ครับ
มีโอกาสที่จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคำพูดที่เลื่อนลอย นะเช่น
ฮะ
ไม่มีไม่หนีไม่ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ฮะ
หรือขอความเห็นใจจากคุณซึ่งคุณก็นะครับจริงๆคุณคุณอายที่จะทวงเขาด้วยซ้ำไปนะรายนี้ นะออกไพ่เฮอร์มิสก็คือมันเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีหวังเลยอะ ถ้าได้คืนก็จำนวนน้อยอะเป็นการแบบ ได้จริงๆการได้คืนคุณก็ไม่ดีใจแล้วตอนนี้มันเป็นเหมือนกับว่า ได้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง นะการที่จะไปเอาเรื่องเขาคุณจริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจที่จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยไปเอาเรื่องกับใครอะ เฮอร์มิสคือไพ่ที่ค่อนข้างจะถูกเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆนะครับจำนวนเยอะไหมครับเงินจำนวนนี้
อ๋อก็ก็เป็นหลักหมื่น
เยอะไหมฮะ
หลักหมื่นนะครับ
โอ้หลักหมื่นนะฮะ ครับทวงมาหลายครั้งหรือยังเอ่ย
ไม่เคยทวงครับ
ไม่เคยทวงเลย
แล้วผมไม่เคยโทรตามด้วย
โอ้เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไพ่เหมือนกับเป็นไพ่นักบวชอ่ะ เคยไหมครับว่าเห็นว่าเป็นพระเป็นเจ้าแต่ไม่ถูกยืมเงิน เห็นว่าเป็นนักบวชไม่ถูกยืมเงินผมเคยนะฮะมีแฟนคลับผมที่เป็นแม่ชี หลายวัดเลยโทรเข้ามาบอก บวชชีต้องการที่จะปฏิบัติบวชชีหนีช้ำก็ดีบวชชีปฏิบัติก็ดีแต่บวชชีแล้วยังมีญาติตามไปยืมเงินแม่ชีอีก ยืมไปสองหมื่นสี่ทุกวันนี้แม่ชียังไม่ได้คืนเลยเขาว่าอย่างนั้น
ฮะ
นะครับ
แต่อาจารย์
ก็ก็ไพ่
ผมรู้สึกค่อนข้างค่อนข้างจะแม่นนะ
อ๋อ
ผมโทรมาหาอาจารย์หลายครั้งเนี่ยผมดูมันมันค่อนข้างจะแม่น
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงนะฮะ
อ๋อครับ
ผมเคยบอกอาจารย์ตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆที่เริ่มรายการแล้วล่ะตั้งแต่
อืม
ต้นต้นกรกฎาสิงหาเนี่ยกรกฎา
ครับ
ที่อาจารย์เนี่ยผมไพ่ออกคล้ายๆแบบนี้ตลอดเลย
อ๋อฮะ
แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกว่าเออเรื่องหยิบยืมเงิ เนี่ยผมไม่เคยคิดจะได้คืนหรอกผมก็
อืม
คิดว่า เหมือนกึ่งกึ่งให้แล้วล่ะ
อืม
คือส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นจริงนะ
อ๋อครับ
แล้วก็ เพียงแต่ว่าที่ที่อยากรู้เพราะว่าวันนี้ เขาโทรมาบอกว่าจะ หาหามาหยิบมาคืนผม
อืม
คือยืมยืมไปตั้งนานแล้วล่ะหลายเดือนแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่เคยโทรไปทวงสักครั้งเดียวเลยนะ
อืม
ไม่เคยโทร
ครับ
แต่ก็บังเอิญว่าอ่ะ เขาโทรมาก็อ่ะเอาผมก็รับฟังแล้วก็เออผมบอกไม่เป็นไรคุณยังเดือดร้อนก็ ไปก่อนไม่เป็นไรอ่ะถ้าถ้าถ้าคิดว่ามีแล้วเมื่อไหร่ก็มาคืนผมอ่ะ
อืม นะคุณธีรพงศ์เป็นคนน่ารักจริงๆเลย นะครับมีเขาเรียกว่ามี เขาเรียกความเห็นใจคนอะ เมตตาสงสารคนแล้วก็ รู้จักให้อภัยคนเป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่คือธรรมะอย่างหนึ่งที่คุณปฏิบัติได้อย่างดี นะ ให้กำลังใจคุณธีรพงศ์ตลอดนะ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์แต่อาจารย์ผมถามถามอาจารย์นิดหนึ่งสิผมดูอาจารย์กับผมนี่ก็คงไม่ห่างกันมากเนี่ยปีนี้อาจารย์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ครับ อ่ะให้คุณทายไหนๆคุณเคยทายคุณสุนทรีจบสมัยแล้วลองทายอาจารย์นิดหนึ่ง
เออผมว่าอาจารย์อย่างมากก็สี่สิบเจ็ด
อ่าตากล้องรู้ไหมว่าผมเท่าไหร่อ่าตากล้องทายถูกเดี๋ยวผมให้เงินเดือนเพิ่ม <laughs> สี่สิบเจ็ดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักเดี๋ยวต้นชั่วโมงหน้าตอนนี้ใครทายอายุผมเราลอง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาดีไหมฮะแล้วเดี๋ยวคุณธีรพงษ์ยังไม่หลับใช่ไหม
ไม่หลับครับ
อ่าเดี๋ยวหลังตีสองเรามาเฉลยนะว่า คุณดูจากหน้าตาของดรไมล์ นะครับดูจากน้ำเสียงดูจากคำพูดดรไมล์น่าจะอายุเท่าไหร่คุณธีรพงษ์ให้ไว้ที่เลขสี่สิบเจ็ด
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าแล้วทีมงานแล้วก็คนอื่นๆนะครับแฟนคลับของผมทั่วประเทศลองส่งข้อความมาที่ สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด ว่าคุณธีรพงษ์บอกแล้วว่าสี่สิบเจ็ดท่านอื่นว่ายังไงและใครที่ทายถูกคนนี้ผมมีรางวัลพิเศษให้เป็นล็อกเก็ตนะครับองค์เทพให้หนึ่งล็อกเก็ตเลยดีไหมเอ่ย ดีนะ อ่าคุณธีรพงษ์เดี๋ยวติดตามนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
นมัสการเราพักสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ให้เวลากับสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีเดี๋ยวผมจะไปรับสายที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สามญาติธรรมที่ต้องการสั่งขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศจุดธูปกำยาน หนึ่งพัน ดอกยังไม่เท่าได้มีโอกาสถวายขนมลาดูขนมสื่อองค์พระพิฆเนศเป็นขนมโบราณที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุดตำรับแท้นะครับ การผลิตจากสูตรตำรับโบราณต้องมีสัญลักษณ์ของรายการของดรไมล์เท่านั้นจึงจะรับรองสูตรว่าได้มีการผลิตนะฮะตามตำราโบราณโดยแท้รักษาสูตรนะครับและนำเข้าสูตรโดยดรไมล์นะครับควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนของขนมลาดูหนึ่งกล่องบูชาเพียงแค่กล่องละสามร้อยสี่สิบแปดบาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
ดรจอร์จ หรือคุณจะปฏิเสธความสวย ดรจอร์จเวชสำอางอันดับหนึ่งจากเกาหลี พบกันที่ดรจอร์จ
เรื่องของน้ำแล้วเมื่อเขาดื่มน้ำได้ในปริมาณที่เหมาะสมโดยเฉพาะน้ำนั้นเป็นน้ำที่มีคุณภาพเช่นน้ำแร่บางชนิดหรือน้ำที่มีความเป็นด่างที่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะทำให้การขับถ่ายการย่อยหรืออาการที่เขาเคยเป็นเนี่ยหายได้เร็วมาก
นายแพทย์ทั่วๆไปแนะนำให้เราดื่มวันละแปดแก้วนะครับนี่คือน้ำมีประโยชน์
ไบโอเซล่าผลิตน้ำด่างต้านอนุมูลอิสระโมเลกุลเล็ก พร้อมแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการไบโอเซล่าผลิตน้ำดื่มที่มีประโยชน์เพื่อครอบครัวคุณ
ดรมายประธานชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที ซี ซี จัดกิจกรรมโครงการสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อประเทศไทย ร่วมกันสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเกิดเป็นพลังเพื่อโน้มนำความรักเพื่อความร่มเย็นสงบสันติสุข ดึงดูดความรุ่งเรืองให้หลั่งไหลมาสู่ประเทศชาติของเรา สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการรับฟรีพระคาถาชินบัญชรที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียนหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด เสียงดังฟังชัดด้วยระบบดิจิตอลกดหนึ่งเซียนอูกดสองชาตรีพระประแดงกดสามจากฟองและกดสี่เดี่ยวบางซ่อน อย่าลืม เล่นมวยตู้สู้เขาได้ต้องซิกซีเซียน
ตอนที่พบน้องน้ำฝนผมรู้สึกหัวใจตัวเองแทบแตกสลายแม่ของเธอจากไปด้วยโรคมะเร็ง และโรคหอบหืดก็ฆ่าชีวิตของพ่อเธอไป ไม่ควรมีเด็กที่ต้องทนทุกข์อยู่ในความมืดมนเช่นนี้ การรับอุปการะของท่านจะช่วยเด็กน้อยสักคนได้ส่องแสงสดใสด้วยน้ำที่สะอาดอาหารที่มีประโยชน์ การดูแลสุขภาพและได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงผมรับอุปการะเด็กของมูลนิธิ ซี ซี เอฟ อยู่สองคน จดหมายของพวกเขาได้บอกให้ผมรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขา ถึงเวลาสำหรับท่านแล้วที่จะรับอุปการะเด็กสักคนหนึ่งโปรดโทรศัพท์หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี เอฟ ไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ในวโรกาสวันพระราชสมภพครบ ห้าสิบห้า พรรษา ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ราชูปถัมภ์ของมูลนิธิสงเคราะห์เด็ก ซี ซี เอฟ รับอุปการะเด็กสักคนนะคะ
สวัสดีครับพี่หมอก๊อฟ
อ้าวสวัสดีครับน้องยุ่ง
ครับผมเราสองคนนะครับจะมาเปิดคลับสุขภาพให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เป็นสมาชิกกับพวกเราครับ
คลับสุขภาพนะครับเป็นคลับของคนที่อยากมีสุขภาพดีครับห่างไกลจากโรคครับ
แน่นอนครับนอกจากจะสนุกสนานในเรื่องราวของการแพทย์แล้วนะครับยังจะได้รับของรางวัลจากผู้สนับสนุนที่ใจดีอีกมากมายเลยครับ
พบกันได้นะครับทุกวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
สนับสนุนรายการดีๆโดย ดี เอ็น เอ High Series นะครับศูนย์สุขภาพองค์รวมเซรั่มผิวดีผิวดีได้ในขั้นตอนเดียวไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องโดนรังสีครับ
โซนของคนห่วงใยสุขภาพและความงามรอคุณอยู่แล้วที่นี่ค่ะ พร้อมตอบทุกคำถามปัญหาผิวแบบสดๆ พร้อมทั้งสาระมากมาย จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะจะพบคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงตรงเป็นต้นไปกับรายการ Healthy Zone ที่นี่ค่ะ ช่อง แปด ที ซี ซี ที วีพูดได้ค่ะ
สถานที่ที่ยากจะไปเรื่องราวต่างๆที่ชวนค้นหาความเป็นมาที่น่าอัศจรรย์ทั้งในอดีตจนถึงอนาคต ท่องไปกับเราท่องโลกกว้างทางช่องแปด ที ซี ซี TV พูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์ทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆที่ชวนคุณค้นหาที่นี่ที่เดียว
ก็เลือกไม่ได้ที่เกิดมาดำพ่อแม่เขาทำให้มาแบบนี้ เชื้อสายอินเทรนด์นะก็ไม่มี มีแต่ของดีที่เป็นของดำ พ่อแม่ก็เป็นคนไทยไว้ที่นิ่งไหนๆคงไม่ขาวกว่านี้ เจ็ดวันเห็นผลทันทีสรรพคุณแบบนี้รับรองน่าระบม ญี่ปุ่นเกาหลีมาแรงสวยแบบแพงๆฉันไม่นิยม ถึงจะดำแต่ก็น่าชมไม่ต้องผสมสารฟอกเคมี
อย.สนับสนุนสาวไทยสวยปลอดภัยไม่ต้องพึ่งสารเคมี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Update ค่ะ
พบกับรายการ Healthy Update ได้ทุกวันพุธถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกามาอัปเดตเรื่องราวของสุขภาพและความสวยความงามกันได้ที่นี่ทางช่อง แปด ที ซี ซี TV พูดได้